ถ้าคนที่โสดมาประมาณหนึ่งจนตกผลึกแล้วนะ มันจะมองปัญหาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรอะ่ะ เพราะว่าธรรมชาติของคนที่อยู่คนเดียวได้ หรือว่าคนที่โสดนานอะ่ะ มันจะพยายามไม่สร้างปัญหาในชีวิตตัวเอง มันจะมีธรรมชาติของการไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบความทุกข์ พวกนี้มันถึงโสดนานไง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันรู้ว่าเวลามีความสัมพันธ์มันทุกข์ พอมันเข้าไปในความสัมพันธ์สักแป๊บหนึ่งอะ มันเริ่มเจอความทุกข์อะ มันจะมันจะเริ่มคิดถึงความสุขตอนที่มันอยู่คนเดียวแล้ว แล้วมันก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบว่า ถ้าไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะรอดหรือว่ามันน่าจะไปได้นะ มันก็จะแบบว่างึกงึกงักงักอะจนคนที่เข้ามา มันรอไม่ไหว พวกนี้เขาจะรีบไง ธรรมชาติของคนแบบว่าไม่เคยโสดนานๆอะ มันจะไม่ชอบความ จะว่าความไม่ชัดเจนก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ถึงขนาดความไม่ชัดเจนนะ แต่มันจะไม่ชอบธรรมชาติของการใช้เวลาเยอะเกินไปอะ ความไม่ชัดเจนจริงๆอะ มันหมายถึงการที่เราไปให้ความหวังกับใครบางคน หรือว่าไปให้ความหวังในความสัมพันธ์ ไปให้ความหวังเขา แต่กลับไม่พูดถึงสิ่งที่ควรจะพูด อันนั้นพี่เต๋าตีความว่ามันคือความไม่ชัดเจน แต่ในคนโสดที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงดีอ่ะ มันไม่ควรจะเรียกว่าความไม่ชัดเจนนะ มันยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะเริ่มความสัมพันธ์หรือเปล่า